สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ ผมรายการวิถีอีสานหาอยู่หากินนะครับเนาะ พามาหากบครับมื้อนี้ ครับนี่ทีมงานเราครับ มาหลายคนครับผมมื้อนี้มาเบิดบ้านเบิดเฮียนเลยครับ นี่ครับ อ่ะติดตามชมนะครับเนาะ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กันในเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับภาพบรรยากาศ ให้หน้าที่เราสิหากบกันมานี้ ครับ เอ้าแม่เราได้แล้วครับไป พี่น้องไปไป ไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาถ่ายเลย มาเลย
ใครเจอ
พี่เพิ่ง
โอ้เพิ่นนี่มาแขกแขกมันเนาะตัวแรกแขกมันพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายก่อน
อ่ะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ยเงาโปกเลยอืม หมานใช่ไหมสาว
เอาละ ตัวแรกแหกหมานะเพิ่นเนาะ
มันกันเลย
โอ้โห
พ่อใหญ่ลุก
ได้แล้ว
ดูได้แล้ว ได้ล่ะ
เตะก็เตะลบขึ้นเหมือนกัน
แล้วไอ้ที่ใส่อะ
ขนาดยาเต็มหรอก
บอกแล้วว่าไม่อยากถ่ายมันเป็นอย่างนี้เลย
เนี่ยมันหัวเหนียวมัน เออมันเปิดรูไหม
ปรูปรู
หนอมันเปิดมันนั่นไม่ได้จะเปิดรู
ตัวแรกแหกหมาครับพี่น้อง
เสียงเสียงขึ้นพี่น้องพี่น้อง วันนั้นแม่แม่ได้จะเปิดรูนะ ต้นเรถ้าจะรวงกระดาม
เป็นแต่เห็นบ่แม่มื้อนี้ ฮะเป็นแต่เห็นน้ำเขาบ่
บ่หัว เดี๋ยวก็มัน เดี๋ยวเข้ามา
แม่เราบ่เคยหากบเด้อพี่น้องเอ้ย พาเรามาหา
ต้องมีสองนะคนนี้ใกล้กัน ตรงไหนเมื่อกี้ กระมันเดี๋ยวกระมันเนาะขึ้น
ทีมงานใหม่ได้อมื้อนี้เนาะ
ยายเติบได้นั่นน่ะ
ให้เติบอยู่
เดี๋ยวกระมันเดี๋ยวกระมัน ครั้งแรกครั้งแรก ยันติ๋วเลยเนาะกบเลย
เป็นยังไงผู้จัดการ ลมแห้งจังหน่อยแล้วพี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวนในจังหน่อยครับ
หน้าบอลเกิดไหนหน้าตัว
พี่น้องครับ ฮะ คนได้อีกตัวแล้ว ตัวที่สองได้นี่
อันนี้ลึกเอ้ยบักไม่ลึกหรอกนี่ตรงนี้เองเปลเปล
นี่ว่าไงมัน
อืม
ไงมันครับ
จริง
ถ้าเป็นน้ำหนาหมูเลยเฮ้สองตัวเลยเด้มื้อนี้
น้ำเปียกกันกัน พอโตดอก
มาทั้งพี่แม่มาทั้งพี่ ออกมาทั้งพี่
แม่ต้องวิ่งตลอดเลย
คุณ แม่แม่เราคุบกบพี่น้อง <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวกบกัน
เกิน โอ้ยสายคุก
ฮะไงวะ
โอ้ยเกิน เฮ้ยหน่อยหน่อยหนึ่ง
นี่น้อยนึงกันไป นี่น้อยนึงไล่คุบอย่างดีเด้อพี่น้อง
ใหญ่ดอกอ่ะ กบละนี่นี่
อหย่าง
โอ้ยเกลียดมือนี่อ่ะ
เขียนดีเหมือน
เฮ้ยขาดหมด
ครับเบิด
<laughs> หมื่นมันนะ
อหย่างอีก
เกลียด
เขียนหยัง
โน่นโน่น
เขียนหม้อบ่
โน่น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  เห็นบ่ หน่อยปวดก็ต้องเอาห่วมดอก
เต็มตีนแล้ว
เต็มตีน
เต็มตีนเลยแล้ว
จับใด
คาตีนเลย
มันออกตอนพ้นเนี่ย
ไง ปูใหญ่ครับเนี่ยนี่ เพื่อเพื่อกบเขาไปอยู่น้ำมันนะ เมื่อกี้หน้าอะไรตัวบักใหญ่เด้
เนี่ย
ไก่ปู
ว่าแต่กบ
เอาแขนจกได้ไว้ ใหญ่ครับ โอ้ทางพุ่นได้กบพี่น้อง
โอ้ มาแล้วเพิ่น
พุ่นพุ่นพุ่นครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอากบก่อน เดี๋ยวไปเอากบพี่น้อง โอ้พุ่นมันเนาะ มากมาได้เพิ่นกระมานเมื่อนั้น
โอ๊ย
เซียน
เดี๋ยวอีกตัวอันนี้เก็บกระอัดนะเนี่ย
ได้แกบได้ได้เขียดพร้อม
เอาไม่เก็บกระอัดเนี่ย
เอาเบิด
ตายเลย
ไปไปเบิ่ง
ทุกอย่างเว้ยหาวันนี้เนาะ
นี่ยังแม่
บ่หาเอาแม่นทุกอย่างหรือวะมาหาเลย
เออ
โอ้ยกระปู ลึกแห้งวะ มีกบดอก กระปู
ใช่ปู
นี่ <laughs> ดินเหนียว
ใช่ก้อนขี้ดินนี่โอ้
โอ้ย นี่ปูตัวเมีย
อืม ตัวใหญ่ดีขนาด อืม อ่ะพี่น้องมาได้อีกแล้วโอ้บ่แบ่งผู้อื่นเลยได้นี่ บ่แบ่งผู้อื่นเลย พูดอ่ะ เพิ่นได้ผู้เดียว ก็แม่ตัวหนึ่ง
ก็ไกลไกลเอาสิไกลไกลเอา ไกลไงจะมันมาเห็นโน่จะไกลเอาอะไร ใช้เสียมไม่เสียม
เอาละครับพี่น้อง
ได้หรือบ่
ได้แล้วครับ ตัวแรกแข่งมันของเพิ่นได้มือนี่
<laughs>
นี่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 ใส่สี่บังดูอยู่ใส่ นี่นะครับเห็นหัวบ่นั่น เห็นหัวบ่ครับ นี่นี่นี่หัวเพิ่นเห็นบ่ เอาละ
จ้าแก้วหลักตาโอ้ย
โอ้ไปใส่ล่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
บ่ใหญ่ดอก เปลี่ยนดองเลย
ตัวเราพอโซ่คนหนึ่ง
ตัวแรกแหกมาเอาละ
นั่งจะห่วงห่วงเอ้ย
ไป ลุยต่อครับลุยต่อ หัวกระไรได้พี่น้อง
เหยียดอีโม
หืม
ได้แล้ว
โอ้แม่ได้แล้วครับทั้งคุณอ๋อเดี๋ยวเก็บไปเก็บอีโมกัน
แม่เราไปถ่ายก่อน
ไหนแม่มา
คุณครูคนเปิดไม่ได้ ทางไกลคนมาหนูวะ
เออ ไป
ตัวน้อยวะนั่น
เดี๋ยวหน่อยวะมา
นี่ นั่นน่ะเปิดหู เปิดหูนี่หน่อยนึง
เอามา
มันค่อยหัวเพิ่นเนาะ
อืมเห็นไหม เขียดอีโม
เขียดกบอยู่ กบแต่ว่ามันน้อย
นี่ ของแม่ตัวที่สองเนาะ
ที่สอง
เดี๋ยวก็ได้แม่เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้เลยเห็นหูก็แกะแกะเบิ้ง
มือแกะแกะเบิ่ง
หน่อยเดี๋ยวแกะแกะหูปูจน หาเบิ้งคนมันนะไกลนะ
ต้องอยู่ใกล้ๆคนหมาน
แต่หูจีซอนน่ะเยอะ มีตัวใหญ่เว้ย
พี่น้อง เพิ่นหมานอีกแล้ว
ไงที่จุกหาว่าหัน
หมานอีกแล้ว
ยกออกกันเลย
ให้ให้คอยหากันเรียบร้อยแล้วครับ
นี่มองไอหาแต่ว่ามันออก
อ๋อยังอยู่ติ
มันเห็ดหูมาทั้งพี่
เอาบ่
เออ
โอ้เนาะ โอ้คอยก็จกจกอยู่ได้บางหันนี่
จะจุมาทั้งพี่ไปก็มาเบิ่งต่อจากเจ้าอีก
เออ คือว่าเป็นเป็นแปลนนะ คิดว่ามันออกที่ไหนมันอยู่คนละหม่องแม่เอ้ย เห็นหมองกบอยู่แต่หาบ่เห็น นี่ ว่าแต่กบออก
แต้มที่สอง
เต็มที่สอง
โอ้ยพี่ซูเจ้า
อืม
นี่มึงนี่เองท่านไอเบี้ยงอีกหน่อยนึงนะ
อืมเขาก็โกยโกยซื่อๆเนาะมึงหันนี่
นี่ บ่นี่ไอไอ
เออเขาโกยโกยซื่อๆเมื่อกี้
เฮ็ดมาหมดคำบางนี้คันเบียงไปอีก
แมนแมน
โอ้ย เกิน
เกิน ดีที่เรามาหา มาเห็น
ฮะ
ใครกันเลยทุกคนเลยแม่ท่านไหนพ่อตู่
หูกัน
ว่าแต่แม่ผมยังบ่ได้เลย ขนาดเห็นหมองกบเคี้ยวหมองกบจะแทงบ่ได้กบเว้ย
เชี่ยไงกบแต่บ่ได้กบ
เออเคี้ยวหอดไงกบจะบ่บ่บ่เห็นหอดกบแหม่
แม่นหูมันบ่
ฮะ
เห็นหูมันบ่
มันปิดเลยผมเคลียร์ไปคนละทางนะ
คอยมาเปิดตัวเอ้าก็นี่ดิอุ้ยมีอีกตัวนึงเดี๋ยว
เออ ฮะเอ้าอยู่ไกลกันเลยพี่น้อง
นี่นี่สามตัวเลยตรงเนี้ยตรงนั้นตัวหนึ่งตรงนู้นตัวหนึ่งนี่หางเขา
อือหือไหนไหน โอ้เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับนี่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 เอาละเอาจวดครับห้างมันนี่จวดครับ
จวดครับ จวดแต้มที่สามแล้ว
จวดอีกแล้วพี่น้อง เอาละครับอือหือ ไล่กันมาแล้วครับ เริ่มตีตื่นกันมาแล้วครับผม
เฮ้ยมีอีกรูนู่นอีก
เอามีอีกครับ ไหน
นี่
เอา
นี่
ปัดทิโท
ที่เมื่อกี้ นี่ไงต่ออีก
มีไงต่ออีกอยู่สิอยู่บ่
ใส่มีอยู่บ่
หรือว่าไงบางหันเอง
อ๋อไม่อยู่แล้ว
อ๋อตัวเดียวกัน
ไม่ไม่ลกไม่ไม่ไม่หมดแล้ว
โอ้
ดีใจเบิดคิดว่าคิดว่าสิอยู่นำกัน
อ๋อคิดว่าได้เบิ้ลเนาะ
คิดว่าสิอยู่เบิ้น
เรามาหลุด
โอ้อยู่จุ่มกันเลยเนาะบางหันเนาะ
นี่สามตัวหนึ่ง
เออ
นี่สองแต่ตอนแรกเขาได้มองไหนนี่ สาม
พี่เพิงทำไมเงียบแล้วยังเห็นอีกเลย
พุ่นเขา
นี่
เพิ่นแซงหน้าหมู่ไปพุ่นล่ะ
เขาบอกว่าแบ่งคนอื่นอยู่เดี๋ยว
โอ้แบ่งคนอื่นดูได้แต่คนเดียวหลาย
พี่
ฮะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อิจฉาดิ ไม่ออกก็จะมี
เงินเจ้าของล่ะ จก
เออคอยเงินเจ้าเฮงอีหลี
ง่ายกบ จกง่ายกบแต่บ่ได้กบแหม
คันคอยบ่ได้ไปหาตืมอีกหันเรียบร้อยเลย
เออ
อด
ก็คิดว่ามันออกเนาะ
โอ้ยเนาะ สุดโอ้ ขำบ่ นี่ดีเพิ่นว่า นี่ดีซื้อเพิ่นจุกไปพูด โอ้บ่อยู่เพิ่นว่า
ยังเงียบอยู่พี่น้อง ยังแม่ ได้ยัง ได้เขียดอีโม่ ไปเดี๋ยวไปเอาเขียดอีโม่กันครับ ใช้เขียดอีโม่
นี่
แม่ได้เขียดอีโม่ไหม เพิ่นสิได้น้ำเพิ่นเพิ่นว่า
อุ้ยตัวเดียวคนละอ่ะแล้วก็มาตัวใหญ่หรอกเว้ย เนาะ แต่ละชุดเลย
หื
หาที่เก่าเลย โอ้ย
หาวนไปวนมาอยู่นี่แหละ
เต้นออกเดี๋ยวไปเห็นมันไล่ตาผม
พี่น้องปูนทางผลเพิ่นเอิ้นนะครับ ไปไปไปเอากบกัน
ตัว ตัวไม่ใหญ่หรอก
ใช่จวดจ้าดปะ
ก็จวดจัด
อึ๊บนี่พี่น้อง ไงกบ ไงกบครับไงกบ สำหรับคนบ่เคยหาก็สิเบิ่งคลิปเฮาก็สิหาจนเป็นแล้วเนาะ <laughs> งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> แง่ กบ ตัวน้อยของเรา
เอาไปเลี้ยงไว้โจเพื่อนกัน
พี่น้อง กำลังสิย้ายมองครับ จะเอเลยเพิ่นว่า เห็นบ่นี่ไงมัน นี่ครับไงไง เอางัดเลย
ไงไงสวยมาก
เฮ้ยตกปูไป
มาดูไหม
ฮะ
อืม
งัดมาเลย ไหน
อืด
เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น
มันจะไม่เห็นนะเอางัดลวด
โอ้ไม่หมด
เออตะเปาะตะเปะ
ตะเปาะเตะแปะ
เอามา ไปเห็น
อ่ะมาใส่ พูนก็สีง่ายมองไปทางพุ่น ยังแม่ ไปห้าวง่ายไปทางพุ่น
ให้ดีได้เนาะ
แห้งๆเนาะ
ต่อต่อตัวหน่อยค่ะ
ไปพี่น้องง่ายมองเฮา
ไม่ไปหามองไม่
สีง่ายมองเลยได้บัดนี้ ไป นี่ จุดจุดแรกได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมจุดที่สองมันครับจักสิได้บ่ ลุ้นกันเนาะครับเนาะ เวลาตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่ง ไปครับ ไปเดินทางครับ พี่น้อง กำลังสีง่ายเลยครับหาวนๆไปใส่ดูเปิดเบิ้ง เป็นไงบ่ โอ้เห็นแต่หัวเดี๋ยวนี้เนาะ
เออมันน่าจริงใจ
นี่เห็นบ่
มือบ่
ฮะ มาบ่แม่แม่น้อยมาเบิ้ง มาเบิ้งมาเบิ้งนี่ไงกบเป็นจังซี่
เก็บเลยละ
นั่นเด็กแม่ว่ามวนบ่
ใส่
นั่นไงกบงานเขาใกล้ๆบ่เนาะ มันประกาศดอกเนาะสีอ้อมไปใส่ ย่างเขาเบิ้งบ่เห็นบ่
โอ้เห็นอยู่
ใส่
นั่นดิ
ต้องมอง
ต้องมองต้องมองคุก
อื
ไงบ่ล่ะ
งัด บ่ไงบ่
ไงตัวเท้า
เออ
ใจเออ
สมอง
มา มัน มันของมือขาดเลย เออ
มันขาดอยู่แล้วมั้ง
อืมขาดแล้วเนาะ อ่า ของลูกสาว
หับไปหับมา
ไม่แต่แถวนี้มีอยู่เนี่ยมันใกล้ๆอ่ะมันเรา
อืม ใกล้น้ำใช่ไหม
ใช่ใกล้แหล่งมันเพียงแต่ว่าวันนั้นเราก็ไม่ได้หาหมด
อันยากนะ ได้เรานี่
มันบ่ง่ายเด้หาหากบ
ยากนะคนสิได้กินน่ะ
อืม
นอกจากเทียนอีหลีเลย
ตัวเล็กไม่ต้องถ่ายหรอกมั้ง
ฮะถ่าย
อะไรปะ
เนี่ยมันหลังดังกว่า
ไหนดูสิ
ฉันได้สิบแล้วเหรอ
จะเล็กจะใหญ่ก็ถ่ายหมด
หกตัว
เออนั่นแหละ
เจ็ดตัว
นี่บ่
โหมันนะ
ฉันได้เท่าไหร่เนี่ย
ง่ายเพิ่น
อยู่บนล่ะฮึ
หื
อู้
โอ๊ยบ่อยู่แม่
บิว
กำ
โคตรเอ็มโลก
หูปิดสำนะ
<laughs> หลอกลวงบ่
ดอกลวงกูอีกเลย
หลอกลวงกูชัดๆ
แอบหาด้วย
แต่เจ็บใจนะหลอกลวง
ลงตอนแรกเจอออกแล้วหนูกว่าจะหาเจออีกยากจน
หาต่อ เมื่อกี้ไงหลอก
หรือว่าตัวเมื่อกี้ก็ไม่รู้เนาะ ที่มันออกไปนะ
เขี่ยหาไก่เขี่ยเว้ย เขี่ยหาจังไก่เขี่ย
นี่แหละเนี่ยอย่างเงี้ยแน่เนี่ยเดี๋ยว
เอาเปิดดู เยอะไหม
ไม่ชอบอยู่นะอย่างนี้
มาแล้วครับ มาหอดหมองไม้ครับ <laughs> สิมานบ่นอมื้อนี้พี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว มามาลุ้นกันครับ สิได้บ่
ก็แล้วหาแค่นี้
ที่ที่ไหนแม่ก้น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 ปั๊วเลยเนาะ
อืม บัวอะไรก็ตุ๊บใส่น้ำ
อืม
เดี๋ยว เปิดบึงก่อน
เดี๋ยวเราจับ เนี่ยคืออะไรนะ คือสิบรอเลย
ไปพี่น้องมองไม่ มองไม่แห้วครับ มองไม่ได้แต่แห้วครับ
ไม่ได้ ไม่ได้สักตัวเลย
ได้ซ้ำได้ซ้ำนี่แหละครับซ้ำที่เห็นนั่นแหละ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปจะทำอะไรจะหาอะไรรอติดตามดูนะครับ
เดี๋ยวไปหาเก็บมดแดง
สวัสดีครับผม